ในชีวิตเราทุกคนต่างรู้จักคำว่าเงิน และคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวัน แต่มันก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เงินไม่สามารถซื้อได้ เช่นความรักที่แท้จริง ความซื่อสัตย์ ความมั่นคงในจิตใจ และความสุขที่เกิดจากการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ถึงแม้ว่าเงินสามารถซื้อสิ่งของต่างๆได้มากมาย แต่มันไม่สามารถซื้อความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างคนได้ เงินไม่สามารถซื้อความรู้สึกดีๆที่เกิดจากการทำสิ่งที่ถูกต้อง หรือการได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ในขณะที่เงินสามารถซื้อบ้านหรูหรารถยนต์สุดหรู แต่ก็ยังไม่สามารถซื้อความสุขจากการใช้ชีวิตในที่ที่เรารัก หรือการได้ทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกเต็มใจ และมีความสุข อีกทั้งเงินไม่สามารถซื้อความพอใจในสิ่งที่เรามี ไม่สามารถให้ความสงบในจิตใจ หรือความอิ่มเอมจากการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า บางครั้งเราค้นพบว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีเงินทอง แต่เป็นการมีเวลาให้กับคนที่เรารัก การรู้สึกว่าเรามีคุณค่าต่อสังคม และการมีชีวิตที่มีความหมาย เงินอาจซื้อสิ่งที่สามารถมองเห็นได้ แต่ไม่สามารถซื้อความรู้สึกที่ลึกซึ้งในใจได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดจากการให้ความเข้าใจ และความเชื่อมั่นในตัวเอง การที่เรามีความสุขไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีทุกอย่างที่คนอื่นมี บางครั้งความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การรู้สึกพอใจในสิ่งที่เรามี การรู้จักตัวเอง และยอมรับตัวเองอย่างที่เป็น มันไม่ใช่เรื่องของการสะสมสิ่งของหรือความมั่งคั่ง แต่เป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า และการทำสิ่งดีๆ ที่ทำให้เราได้รู้สึกว่าเราได้ให้บางสิ่งบางอย่างแก่โลกนี้ การได้มีเวลาอยู่กับคนที่เรารัก และแสดงความห่วงใย คือสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน การได้ใช้เวลาทำในสิ่งที่เรารัก และการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรอบข้าง นั้นคือสิ่งที่มีค่าและยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินใดๆ ในโลกที่ทุกอย่างสามารถซื้อได้ด้วยเงิน บางครั้งการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนกลับมานั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่ามากที่สุด ความสุขที่เกิดจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี จากการเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และมีจิตใจที่เปิดกว้าง คือสิ่งที่ยากที่จะหาได้จากเงินทอง เมื่อเรามีเวลาและจิตใจที่พร้อมให้กับคนอื่น สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เรามีความสุขที่ยั่งยืน และจะทำให้ชีวิตเรามีความหมายที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เพราะบางครั้งการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใย คือสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น และไม่จำเป็นต้องใช้เงินซื้อ เพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้ การให้ความรักและการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สามารถสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินใดๆ นั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงที่เงินไม่สามารถซื้อได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และการแสวงหาความสำเร็จทางวัตถุ บางครั้งเราลืมไปว่าเสน่ห์ที่แท้จริงของชีวิตคือการหาความสงบในจิตใจ การสามารถยิ้มได้แม้ในวันที่เผชิญกับความยากลำบาก และการรู้ว่าเรามีความสุขจากสิ่งเล็กๆที่ไม่ต้องมีราคาแพง เช่นการได้เดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือการนั่งทานอาหารกับครอบครัวที่เรารัก การได้รับการสนับสนุน และความเข้าใจจากคนที่เราคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา คือสิ่งที่ไม่มีเงินทองใดๆที่จะทดแทนได้ แม้ว่าโลกจะให้ความสำคัญกับการมีทรัพย์สิน และความสำเร็จทางวัตถุ แต่สิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นในทางที่ดีและมีความหมาย คือการเรียนรู้ที่จะให้และรับความรักจากคนอื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข ในความจริงแล้วสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด อาจไม่ใช่สิ่งที่เห็นและจับต้องได้ แต่คือความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกเต็มเปี่ยมในจิตใจ ความรู้สึกที่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และทำให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน เมื่อเรามองไปข้างหน้า สิ่งที่เราค้นพบคือความสำคัญของการมีความสัมพันธ์ที่ดี การได้เป็นคนที่ให้และได้รับสิ่งดีๆ โดยไม่ต้องหวังผลตอบแทน และรู้ว่าเราสามารถสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนในตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาเงินทองเพื่อหาความสุขที่แท้จริง เพราะสิ่งเหล่านี้มีค่าและสำคัญกว่าทุกสิ่งที่เราเห็นด้วยตา การให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย คือสิ่งที่ทำให้เราเติบโต เป็นคนที่ดีกว่าเดิม และสร้างโลกที่มีความรักและความเข้าใจ ไม่ใช่แค่การได้ครอบครองสิ่งของ แต่เป็นการครอบครองใจคนอื่น การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การเปิดใจรับฟัง และช่วยเหลือคนที่ต้องการ คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สินใดๆ ในโลกที่ความรักและความเข้าใจแทบจะเป็นสิ่งที่หาได้ยาก การที่เรามีความสามารถในการรัก และให้โดยไม่คาดหวังสิ่งใด ก็เป็นเสน่ห์ที่มีคุณค่าเหนือกว่าสิ่งใดๆที่เงินสามารถซื้อได้ ความเชื่อมั่นในตัวเอง การที่เรารู้จักยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง และการทำให้ตัวเองมีความสุขโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก คือสิ่งที่สร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนและมีคุณค่า มันคือเสน่ห์ที่ทำให้คนอื่นอยากอยู่ใกล้เรา เพราะเราเป็นคนที่มีความสงบในใจ และไม่หวังผลจากผู้อื่น ความสุขที่แท้จริงไม่สามารถซื้อได้จากเงิน แต่สามารถสร้างได้จากการให้และการทำสิ่งที่ดีต่อผู้อื่น การที่เราสามารถสร้างความสุขให้กับคนรอบข้าง ทำให้เราได้รับความรัก และความเคารพที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน การแสดงออกถึงความจริงใจและความรัก เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราโดดเด่นในสายตาคนอื่น โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินทองหรือสิ่งของภายนอก มันคือการเป็นคนที่มีจิตใจดี และมีความตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ดีในโลกนี้ แม้ว่าบางครั้งเราอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรค แต่การที่เรายังคงยิ้มและเดินต่อไป ก็ทำให้เราเติบโต และเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง การเรียนรู้ที่จะมีความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ ทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาความสำเร็จทางวัตถุหรือความร่ำรวย ความสุขที่เกิดจากการใช้เวลาคุณภาพกับคนที่เรารัก การได้สัมผัสธรรมชาติ และความสงบจากการอยู่กับตัวเอง ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน มันคือเสน่ห์ที่เกิดจากความเรียบง่ายและความจริงใจ ทุกครั้งที่เราให้เวลาและความรักกับผู้อื่น เราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาในแบบที่เราไม่คาดคิด แม้จะไม่มีราคาแต่สิ่งเหล่านี้ มีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลก สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายคือการรู้จักให้ การเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ที่เรามี ไม่ใช่เพียงแค่การสะสมสิ่งที่เห็นและจับต้องได้ แต่เป็นการสะสมความทรงจำ และประสบการณ์ที่มีคุณค่า ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการรู้จักให้โดยไม่คาดหวัง และการยอมรับว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เมื่อเรามีความสามารถในการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใย เราก็สามารถสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนในตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาทรัพย์สินหรือสิ่งของภายนอก เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงเกิดจากความเมตตา และความใส่ใจในคนอื่น สิ่งที่เราให้กับคนอื่นด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่เพียงแต่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น แต่ยังทำให้เราได้สัมผัสกับความสุขที่ไม่สามารถซื้อได้จากที่ไหน การให้และการแสดงออกถึงความรักไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่หวานหรู บางครั้งการให้เวลา และความใส่ใจเพียงเล็กน้อยก็มีค่ามากพอ การช่วยเหลือคนที่เรารักในช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการ การเป็นที่พึ่งพาให้กับคนอื่นในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เหล่านี้คือการสร้างเสน่ห์ที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน เพราะมันคือการให้จากใจจริงไม่หวังผลตอบแทน การแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือการทำสิ่งที่ดีร่วมกัน คือการสร้างความเชื่อมโยงที่มีความหมายในชีวิต ในโลกที่ทุกคนต่างแสวงหาความสำเร็จและความมั่งคั่ง บางครั้งการได้มีเพื่อนหรือคนที่เข้าใจในสิ่งที่เราผ่านมา มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินใดๆ ความรักและความผูกพันที่เราสร้างขึ้นจากความใส่ใจ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยอยู่คนเดียวในโลกนี้ การได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขจากสิ่งที่เราให้ เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าการซื้อของขวัญที่มีมูลค่าทางการเงิน มันคือการสร้างความรู้สึกที่ดีในจิตใจ และนั่นคือเสน่ห์ที่ไม่สามารถซื้อได้จากเงินทอง ความเป็นมิตรและการให้ความช่วยเหลือในยามที่ใครต้องการ คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสำคัญในชีวิตของคนอื่น มันทำให้เราไม่เพียงแค่มีค่าในสายตาของพวกเขา แต่ยังทำให้เรามีความภูมิใจในตัวเอง และรู้ว่าเราได้ทำสิ่งที่ดีในโลกนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อเราเองแต่เพื่อคนอื่นด้วย สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เพียงแค่มีชีวิตอยู่แต่เรามีคุณค่าในโลกนี้ ก็คือการที่เราได้ทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในยามที่คนอื่นต้องการ หรือการมอบรอยยิ้มและความอบอุ่นในวันที่พวกเขารู้สึกเหนื่อย การที่เราสามารถให้สิ่งเหล่านี้จากใจจริง ทำให้เรามีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร และยั่งยืนไปตลอดชีวิต ไม่ต้องพึ่งพาความมั่งคั่งหรือความร่ำรวย เพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคือความสัมพันธ์ที่แท้จริง การได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารักเมื่อเราทำให้พวกเขามีความสุข เป็นความสุขที่ไม่มีราคาแต่มีคุณค่ามหาศาล การให้ความรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่เพียงแค่ทำให้คนอื่นรู้สึกดี แต่ยังทำให้เราเองรู้สึกเติมเต็มในใจ ความรักและการให้ที่แท้จริงคือสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน และเป็นสิ่งที่สร้างเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตัวเรา เมื่อเรามีความสามารถที่จะให้สิ่งดีๆแก่คนอื่น เราก็ได้ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น ไม่ใช่แค่ด้วยสิ่งที่เราเป็นแต่ด้วยสิ่งที่เราให้แก่ผู้อื่น ในท้ายที่สุดความสุข และความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองหรือสิ่งที่เราครอบครอง แต่มาจากการที่เราได้สัมผัสความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจ การที่เราเป็นคนที่ให้ความรักและเอาใจใส่ผู้อื่นอย่างจริงใจ คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่ไม่สามารถซื้อได้ เมื่อเราได้มองย้อนกลับไป และพิจารณาในสิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้น เราอาจจะพบว่าเสน่ห์ที่แท้จริงในชีวิตไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามีหรือสะสมไว้ แต่เป็นสิ่งที่เราทำให้กับคนอื่น การที่เราสามารถสร้างความสุขให้กับผู้อื่นจากความจริงใจ เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตด้วยความเอื้ออาทรและความเข้าใจต่อผู้อื่น ไม่ใช่เพียงแค่การให้ในเชิงวัตถุ แต่คือการให้ความรู้สึกดีๆ และการให้เวลา การที่เราเป็นคนที่สามารถเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน มันเป็นเสน่ห์ที่ไม่สามารถหาได้จากเงินทอง ความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนอื่น และการที่เราได้ช่วยให้ชีวิตของคนรอบข้างดีขึ้น คือความสำเร็จที่มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อเราสามารถให้สิ่งที่มีค่าที่สุดในตัวเรา เช่นความรักความเมตตาและความเข้าใจ เราไม่เพียงแค่สร้างเสน่ห์ในตัวเอง แต่ยังสร้างโลกที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรา สิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่แค่การดูแลตัวเองภายนอก แต่คือการมีจิตใจที่พร้อมให้และช่วยเหลือคนอื่น การที่เราสามารถมอบรอยยิ้มให้กับใครบางคนในวันที่เขารู้สึกท้อแท้ คือสิ่งที่ไม่มีเงินทองใดๆจะทดแทนได้ และนั่นคือเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สามารถทำให้เรากลายเป็นคนที่มีคุณค่าต่อคนอื่น มันคือเสน่ห์ที่มาจากภายใน จากความรักที่เรามอบให้แก่โลกและผู้คนรอบตัว เมื่อเรามองไปข้างหน้าและคิดถึงสิ่งที่เราสามารถทำเพื่อโลกใบนี้ เราอาจจะเห็นว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสะสมทรัพย์สิน หรือความสำเร็จทางการเงิน แต่คือการใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราเป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ การที่เราเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ โดยไม่หวังผลตอบแทนกลับมานั้น มันทำให้เราเป็นที่รัก และเคารพในสายตาของคนอื่น การที่เราสามารถเป็นที่พึ่งในยามที่คนอื่นต้องการ หรือแม้กระทั่งการให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ ล้วนเป็นสิ่งที่สร้างเสน่ห์ในตัวเราได้ แม้ว่าบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมีอุปสรรคหรือความยากลำบาก แต่การที่เรายังคงยิ้มและเดินไปข้างหน้า ทำให้เราเติบโต และมีเสน่ห์ที่ไม่สามารถซื้อได้จากเงินทอง การที่เรามีความเมตตาและพร้อมช่วยเหลือ ไม่เพียงแค่ทำให้คนอื่นรู้สึกดี แต่ยังทำให้ตัวเราเองมีความสุขจากการได้ทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น นอกจากนี้ยังทำให้เราเรียนรู้ว่า ชีวิตที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก แต่มาจากความรู้สึกที่ดีจากภายใน การเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อและพร้อมให้ ไม่เพียงแค่สร้างเสน่ห์ในตัวเอง แต่ยังทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนอื่น และเมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในโลก ชีวิตของเราก็จะเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งและยั่งยืน สุดท้ายแล้วเสน่ห์ที่เงินซื้อ ไม่ได้คือความสามารถในการสร้างความสุขที่แท้จริงจากภายใน มันมาจากการให้ความรักและความเอื้ออาทรแก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มันคือการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจ การที่เราสามารถมอบเวลา และความใส่ใจให้กับคนที่เรารัก ไม่ต้องรอสิ่งใดกลับมาเพราะสิ่งที่เราทำให้กับผู้อื่น จะกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มชีวิตของเราเอง สิ่งเหล่านี้คือเสน่ห์ที่ไม่มีราคา และเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโต ขึ้นเป็นคนที่มีคุณค่า และเป็นที่รักในสังคม ไม่ว่าเราจะมีหรือไม่มีทรัพย์สินมากมาย สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย และคุ้มค่าคือการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความรัก ทำดีให้กับคนรอบข้าง และสร้างโลกที่น่าอยู่ขึ้นด้วยความเมตตาและความเข้าใจ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน แต่มันเกิดจากการเป็นคนที่ให้ความรักและความจริงใจแก่โลกนี้